มาแล้ว ครับ ขบวน รถ สินค้า รถน้ำมันด่วน ขาว ที่541นะครับ กำลัง จะวิ่งผ่านสถานี บุรีรัมย์นะครับผม วันนี้ ได้หัวรถจักร
กรุณาชิดขอบชานชาลาที่สูงมากเกินไป
GEA
โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ กรุณาชิดขอบชานชาลาที่สูงมากเกินไป โปรด
4534ทำขบวนมานะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวนที่541